เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ย้อนหลังไปตอนนั้น ผมยังเป็นเพียงสามเณรอายุย่าง 15-16 ปี จากวัดบ้านนอกเข้าไปอยู่ในเมืองคือวัดสิงห์ท่า อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ใช้ชีวิตเรียบง่ายภายในเขตพัทธสีมาแวดล้อมด้วยบ้านเรือนเก่า เมืองเก่าริมท่าน้ำลำชี ฝึกสวดมนต์ทำวัตรและเรียนหนังสือบาลีตามวิถีของนักบวช บริเวณด้านหลังวัดติดกับฝั่งแม่น้ำชี มีศาลเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่ในร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ศาลนั้นคือศาลเจ้าแม่สองนาง ที่ชาวเมืองต่างเคารพนับถือ แม้ว่าผมจะอาศัยอยู่ที่วัดนี้มาแรมปี แต่ก็ไม่เคยใส่ใจว่าศาลแห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไร จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมสังเกตเห็นว่าชาวเมืองจัดพิธีบูชาใหญ่โตเป็นพิเศษ มีทั้งเครื่องเซ่นไหว้หมากพลูพวงมาลัย และการฟ้อนรำถวายอย่างอลังการ ผมจึงเกิดความสงสัยว่าเหตุใด เจ้าแม่สองนางจึงได้รับการสักการะอย่างสูงส่งเช่นนี้ ในบรรดาผู้ที่ดูแลศาล มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อสาวิกาเป็นอุบาสิกาประจำวัด บ้านของนางตั้งอยู่หน้าวัดสิงห์ท่าพอดี สาวิกาได้รับหน้าที่ดูแลศาลเจ้าต่อจากแม่ใหญ่ของนาง ซึ่งเป็นผู้เฝ้าศาลนี้มาหลายสิบปี ผมจึงไปสอบถามเรื่องราวของเจ้าแม่สองนางจากโยมสาวิกา โยมสาวิกา เจ้าแม่สองนางเป็นใคร หรือทำไมถึงมีคนนับถือกันมากมายขนาดนี้ สาวิกาชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะมองหน้าผมด้วยสายตาครุ่นคิดราวกับกำลังตัดสินใจว่าจะเล่าหรือไม่ แล้วในที่สุดนางก็ถอนหายใจเบาๆ ก่อนกล่าวว่า เรื่องนี้เป็นตำนานเก่าแก่ของชาวโสธรและหลายแห่งในภาคอีสานที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำเจ้าค่ะน้องเณร ฉันสนใจเรื่องนี้เพราะเห็นคนชาวเมืองเรานับถือท่านมากจ๊ะ เจ้าแม่สองนางเป็นเรื่องของเจ้าหญิงสองพระองค์ที่มีชะตากรรมเศร้าสน จริงหรือโยมพี่สาวรู้มาจากไหน บอกเล่าต่อๆ มาในคุ้มเมืองเก่านี้แหละ หากน้องเอนอยากฟังข้าจะเล่าให้ฟัง นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้รับรู้เรื่องราวของเจ้าแม่พิมพา และเจ้าแม่ลมพามา สองพระธิดาของเจ้าฟ้าหุ้มแห่งอาณาจักรล้านช้าง ที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้ายบนสายน้ำโขง โปรดติดตามฟังตอนต่อไปจ้า